เข้าเวทีด้วยนะคุณก้านะครับ คุณก้าอยู่ไหน
อาจารย์สั่งมา
ขวา งานดีสุรินขวาครับและ close guard สำเร็จนะครับแต่ครูบุกอยู่บนนะครับ
รอดไหม เป็นยังไงครับผมรอดไม่รอดเขาจะ
กำลังจะ ground and pound หรือเปล่าครับ ground and pound
ใช้ท่าอะไรเขา จะใช้ท่า
อะไรต่อยไหมคะฉายา
ไม่ครับผมชื่อ Kid ฐานันนะชื่อผมเลย
ชื่อ Kid โอเคเดี๋ยวเรา
ฉายาเดี๋ยวให้คนดูตั้งเอง
อ่าฉายาเดี๋ยวให้คนดูตั้งเอง เดี๋ยวรอเชียร์รอเชียร์
อ่า ไอ จี เค ไอ ดี ที เอช เอ เอ็น ยู เอส ครับผม Kid ฐานันครับ
โอเคครับ
ใจครับไปยาวๆดีเหมือนใจ
เกินคิดฐานะ คิดฐานะมาไหน คนนั้นใหญ่ครับ คนหาใจ คนตายครับคนตาย คนตายคนตายคนหาใจ
มาทำอะไรที่นี่
มาทำอะไรนี่ครับ มาเจอครูบุกครับ มาเจอครูบุกได้ข่าวว่าอาจารย์เองเป็นเพื่อนกับเขา สนิทเลยครับ เอ๊ะต่อยกับลูกศิษย์ของเพื่อนโอเค ผมดูจากเจตนาเด็กแล้วอ่ะ มันมองเขามันมองว่าพี่เป็นรุ่นเก่าแล้ว มันถึงเวลาที่จะเอาพี่ไปบันได ผมคิดว่าเด็กมันคิดอย่างนั้น ซึ่งถ้ามันกดพี่ได้อ่ะ วันเนี้ยคนประเทศไทยอ่ะจะต้องจำชื่อมันได้
คนละเจนคนละเจน
พี่คิดว่าไงบ้างครับกับเด็กเจนใหม่
ก็ถ้าชนะได้ก็ยินดีด้วย อยากเกิดก็เปิดไม้หนู
อ๋อ
เออเอาจริงเลย อยากเกิดต้องเปิดผู้ใหญ่เว้ย เปิดไปเลยเผื่อเขาไม่มีอะไรเปลี่ยน
เรามาดูกันครับผม
แล้ว
มาครับผมยกแรกและยกสุดท้ายนะครับ
ทำมือ แล้ว
เริ่มดูเชิงกันนะครับโดยครูบุกยืดกาดยาวครับเจอเตะขาหน้าไปครับเขี่ยขาหน้าเบาๆครับ
เตะซ้าย ทีบ
ยังไงครับ
รุ่นใหญ่ครับ เอ็ม เอ็มเอ
เล็กน้อยครับครูบุก
ครับผม
แล้ว
ยืดการ
เตะ
ลงไป
มา
ก็หนักต่อยก็หนัก
ก่อน
เพื่อบัง
ครับผม
เสียไป
สายตานะครับโดนใช้ฮุกซ้ายครับไม่ยังไม่
ยิ่งแต่รวมเล็กนี่เจ็บแน่นอน
เตะ
ข้ามหัวไหล่
ครับผม
ขวา
เตะมายกมือขาบังได้อยู่ครับ ครูบุกยืดการยาวไปเจอโอ้โหเตะพับในครับตอนนี้พับในอีกแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย
คาคิกแบบหลอกจะเตะแล้วเข้า
รัดแล้วรัดแล้วกู
underhook ครับแต่ติดข้างเดียวเป็นซิงเกิลตีเข่าหนึ่งทีครับแล้วแยก
แทง เอออย่างน้อยได้ข่าวครับผม
โอ้โห เอามี single leg ครับ
โอ้ย
double leg ครับ single leg ลงไปแล้ว
single leg
single underhook แล้วเตะหนึ่งทีครับโดนหมัด
โอ้ยโอ้ยโดนหมัดหมัดหนักหมัดหนัก
แล้วเอาคุมได้ครับ arm drag ยังไงต่อ
โอ้ยครูบุกเทคนิคเยอะว่ะ
เอาเป็นเทคนิคเยอะอยู่โมกชิลงไปครับเฮดล็อกทู
โอ้ครูเทคนิคเยอะว่ะ
จังหวะนี้ติด หนึ่งข้างนะครับ เป็นติด half guard นะครับ กำลังจะ close guard ขึ้นมาครับและ close guard สำเร็จนะครับแต่ครูบุกอยู่บนนะครับ
รอดไหม เป็นยังไงครับผมรอดไม่รอดเขาจะ
กำลังจะ ground and pound หรือเปล่าครับ ground and pound ไปแล้วครับ
ใช้ท่าอะไรเขา จะใช้ท่าอะไรโอ้โหตอนนี้ค้ำต่อย
จังหวะนี้โดนทีบสกัดไว้ครับกึ่งกึ่งสวยด้วยกันและยืนตามสูตรเลยครับเจอคุมครับ
จับขาถึงข้าง โอ้ตอนนี้ครูบุกคุมนะครับผม
เอาแล้วกึ่งกึ่ง guillotine choke หรือเปล่าจะติดไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าใครคุมนะผมแต่สถานการณ์ตอนนี้
แล้วเอามี
หลุดมาได้
clinch เป็น single collar tie ครับสักครู่โอ้โห
น่าจะยากสำหรับเด็กรุ่นใหม่ครับผม
และ
ไม่ง่ายนะครับโอ้
ก้าวขึ้นมาเป็น double collar tie เจอเหวี่ยงหมัดไม่โดนโอ้โห
ย แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่นี่พลังหมัดหนักจริงๆนะครับผมพลาดโดนไม่ได้
เด็กมันสู้เด็กมันสู้ จังหวะนี้จะจบเอาครูบุกครับแล้วตีเข่าหนึ่งทีไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอ้ยโดนเข่าโดนเข่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
บ้าอันตรายอันตราย
สู้กันใหม่สู้กันใหม่ ยังไงครับยังไง
โอ้ย
คลิกไหมครับและจะเข้าคุ้มครับ
ลูกนี้ได
ยังไม่ถึงยังไม่ติดครับ
กอดรัดกันเปียงหน่อย
ครูบุกยืดการยาวเข้าไปเพื่อ control ครับ จดจดจ้องจ้องโอ้โหขโมยต่อยซ้ายตีเข่าหนึ่งทีตีเข่าทีที่สองครับขวาไป
เยี่ยม โอ้ ย โดนเข่าโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ขวาโอ้โห
โอ้
วันนี้ครูบุกโชว์ skill striking ครับผมโอ้โหขยับต่อย
กูบุกกูบุกมาเป็นชุด บุกของจริงเอ
single underhook ฮุกขวาไปฮุกขวาอีกแล้ว
อ ไม่บุกได้ไงแบบเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าบุกเออเออเออโอ้ยหมัดเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด
ถีบหนึ่งทีครับ ขวาซ้ายครับมาชุด skill striking
เป็นชุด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 
ครูบุกโชว์ skill striking ครับวันนี้
เป็นชุดโอ้ยเป็นชุดเป็นชุดครูบุก
มาแปลกมากครับ ปกติเขาจะเป็นสาย grappling ครับวันนี้โชว์ skill striking ครับผม
โอ้เด็กรุ่นใหม่รับเยอะ โอ้รับของอาจารย์เยอะจัด
เอาขอเสียงเชียร์ให้น้องหน่อย
เออ เล้าหรือหน่อยเล้าหรือหน่อย
เด็กมันสู้ เด็กมันไม่ยอมเด็กมันไม่ยอม เด็กมันไม่ยอมเว้ย เอาไว้ครู รุ่นใหม่กับรุ่นเก่า ครับกำลังจดจ้องกันอีกแล้วครับครูบุกผ่อนออกมาครับและตีโอ้โหเตะพับในครับเตะพับในแล้วมาชุด มาชุดอีกแล้วครับมาเข้า control ตรงนี้คนภาคระวังด้วย เอาเอาได้ underhook คนละข้างครับเอาครูบุกเป็นซิงเกิลคนละไทยเราแยกออกมาโอ้โห เดือดจริงๆครับ
จังหวะนี้ต้อง
และยืดการหน้าไปครูบุกยืนเสาพอเลยครับวันนี้ยืนซ้ายนะครับ เพื่อไว้การจิม
นวมนี้เป็นนวมเอ็ม เอ นะครับนวมเล็กนวมเปิดนิ้วเจ็บแน่นอน
โอ้ยหน้าแดงหมดแล้วผม
โอ้โห
โอ้โหขโมยต่อยซ้ายครับ
โอ้โห
แดงจนจะม่วงแล้วครับ
แล้วจะเตะโอ้โห ดอกนี้น้ำใจนักกีฬาครับไม่เตะ
เอาเว้ยดีจีเหรียญทองแดงเว้ย
เออ
ครูบุก
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอเอาแล้ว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 
โอ้
ขวาเข้าไปหนึ่งดอกครับ
เออ โอ้ยชัดเจนดอกนี้ ไปต่อครับผม อาจารย์สั่งมา
เด็กมันไม่
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหตอนนี้ครับ
ใจสู้ของจริงครับผมโดนเยอะแต่ยังอยู่ครับ ไม่แพ้ง่ายๆครับ
มาชุด
โอ้ยเด็ก
ผม
มาชุดไอ้น้องโต้หน่อยน้องโอ้โหโดนแล้วโต้หน่อยสู้เขาเราไปขึ้นลูกใหม่
ยอมยอม
โอ้โหเหนื่อยทั้งคู่ครับ
โอ้ย
เอาไว้หนึ่งสาม
มันใช้
เลย
มันใช้ทุกอย่างนะครับเล่นเองเนี่ยมันเหนื่อยมากเขาบอกเลยครับตรงซ้ายตรงจังหวะนี้ตรงซ้ายตรงจังหวะนี้เราควรแสลมจะปิดบัญชีได้ไหมจะปิดบัญชีได้ไหมเข้าบัญชีเข้ามาเราต่อยต่อยถึงแม้เขาไม่ตีปิดบัญชีให้แต่เขาควรจะปิดบัญชีให้ได้
ดูแล้วสนุก ชอบก็มาผมชอบก็มา
โอ้โหขวา
งานนี้สุรินทร์
ขวา
จ่ายได้รับสามสิบห้า
สลิดแจ็คมาโนมาดนนะครับผมและโชว์ skill สายตาโชว์การ lean back แต่เหนื่อยโอ้โหทั้งคู่ กัดฟันแล้วโชว์ฟันยางโชว์ฟันยางทั้งคู่เหนื่อย โอ้โหยับอีกแล้วทนมากทนจริงๆ ทนจริงๆต่อตัวด้วยรับบัตรไม่มีคะแนน เขาเหนื่อยทั้งคู่ครับ
ก่อนเป็นรอบเดียวมารอบเดียว
มีแรงมีแรงแววมา
จะฮุก
ถ้าอยากดูชัดๆมาหน้างานได้เลยนะครับพี่
โอ้โห ไอ้น้องเอ็งไปกินอะไรมาวะ ทำไมมันทนอย่างนี้
โคตรแข็ง
คือลูกเก่ากับลูกใหม่นาฬิกาผมจะให้คู่เนี้ยพี่เจมส์พี่เจมส์ นาฬิกาอยากให้คู่เนี้ยอยากให้คู่เนี้ยเดี๋ยวนะ อยู่ไหนนาฬิกาอยู่ไหน
รอจบดีรอจบดี
สองเรือนเลยนะ ต้องของเขาเลย
คุณกล้านะครับ คุณกล้าคู่ที่แปดอยู่ไหนนะครับ
เห็นไหมประทับใจ
มาด้านข้างเวทีด้วยนะครับ คุณกล้านะครับ คุณกล้าอยู่ไหนนะครับ คู่ที่แปดนะครับ มาด่วนเลยนะ
ยอดเลยพี่